สวัสดีครับช่างเดช ชาแนลครับ วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดเถียงนาน้อย ก็เฮ็ด หลายอาทิตย์หลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดพอได้นั่งเล่นพอมีแรงยามเลิกงานเลิกการเนาะพี่น้อง พักผ่อน หลังคาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่แอ้มครับ เฮ็ดบันไดกำลังเฮ็ดบันไดครับตอนนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง สร้างเฮากับซอยกันครับ สร้างจำเป็นซอยกันทุกผู้ทุกคน เอาความคิดเฮ็ดซอยกันพี่น้อง บริเวณรอบๆก็มีกล้วยโอ้สวนกล้วยสวนหยังเด้อพี่น้อง กล้วยเป็นหมากเป็นหน่วยไว้แล้วเด้อเรานี่ อะไรอย่างนี้กิน ตัดแล้วแล้วตัด พอดีพอดีกันแล้วก็จะไปเชื่อมเฮ็ดเป็นบันไดพี่น้อง
ไม่มีนั่นนะพี่มนต์เหล็กดูด
โอ้ยอยู่เฮือนแหม
ใช่เหล็กดูดอะ
อยู่เฮือนแหมมีสี่มี
มาไอ้ที่ตัวไอ้นั่นไว้เวลานั้นก็วางไว้ไง
หลุดปั๊บก็เชื่อมหมดแล้วตรงนี้
ไม่ต้องเจ้าอีก
อยู่เฮือนมีอยู่ไปขี่รถไปเอาไป
โอ้
บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดได้นี่เนาะอยู่เฮือนมีสามสี่ตัวพุ่น ตัวสามเหลี่ยมตัวตัวดูด
เอาออกนอกจริงๆนะ
ต้องมาแล้วต้องเอาขันมาตากก่อนที่
กำลังสิวางแปลนบันไดพี่น้อง
เดี๋ยวมันเลื่อย เทปต้น
กับ สร้างเด้งนะพี่น้อง สร้างเด้งกับสร้างซัก
หันหันไปทางบนเลยที่เด่นหันไปทางหลังแน่
เที่ยวฟังนี้
โมโหว่าสิท่อกันบ่เด้อครับพี่น้องกันสร้างเด้งกับสร้างซักกำลังกำลังเฮ็ด
เจ้าท่านี่หรือเจ้าเจ้าท่านี่หรือเจ้าท่านั่น
เอาเอานั่นได้ดิ เออเออเออมันจะง่ายกว่า
ท่านี่นะ ต้องเอาท่านี้นะ
เออแมนแมนแมน
เอาท่าใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านี้ดิ
ท่านี้มัน
ท่านี้มันก็คันท่าเนี่ยมันสิแวะดิ
ไม่ได้ไปรอไปนั่นเนาะ
แม่นเนาะ
เออคันท่าเนี่ยมันสิแวะแทนนะท่าเนี่ยนี่แข็งท่าเนี่ยนี่
อืม แข็งกันเนาะทานี่
แม่น
บ่พื้นนี่ยังนี่แข็ง
บันไดหรอวะ
บันไดโอ้ยว่าเป็นอีนั่น
คันแน่นี่มันสิแวะ
แข็งไม่แข็งไม่รู้เดี๋ยวลองให้เจสีกับตัวลอง
เออ
ขึ้นก่อน
เช็คดูเนาะ
เออลองขึ้นก่อน
ถ้าวางได้ไม่ต้องห่วงแล้ว
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นแล้วไม่ไม่เป็นไรก็ได้อะ
ผู้หนึ่งบีบไปได้ไหมจับบีบไปได้ไหมผู้หนึ่งมันสิเงื่อง
คนอื่นไม่ต้องห่วงแล้ว
เออ ให้มือกล้องบอกให้สร้างนี่
ดูบ่ อืม
อยู่บัดนี้เขาก็เทียมทั้งไตรลากยาวคือกันนะ
งอหน้ากาก
แก้มไว้คือ
เรื่องนี้คืออะไร
แก้มเบิง
มันบ่แสบตา
แล้วเราเอาให้เหมือนเหมือนกันอ่ะ
ใส่หน้ากากมันบ่แสบตา
เพราะนี้ก็ต่ออยู่แล้ว
เซฟไว้ก่อน
มันเอาข้อต่อเป็นหลัก
มันมีข้อต่อไว้ตรงนี้ ที่วางเหล็กอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไร
มันก็อะไรเนี่ย
ไม่ ตอนแรกอ่ะ
แล้วนี้ก็ใส่เด็กว่า
แต่แอบตอนแรกแต่แอบจะติดนั่นแหละ
เอารอเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นบันไดหรือสิเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง
นี่เราอยากจะเอามาแปะ
สร้างเด่นเฮ็ดหยังบ่เบิ่งกัน
ตอนแรกเขาไม่ไม่ได้แปะไงที่ตัวนี้เป็นหลักอ่ะ นี่ตัวนี้แปะที่หลังนี่
นั่นนั่นไปจับอะไรซัก
โอ้ แปะตัวนี้
ไม่ใช่เดี๋ยว
ยาวมาเหลือป่ะเนี่ยผมว่าได้แผ่นเลยก็คิดไว้แล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ใส่ ใส่กอยนี่ไม่เหรอ
ใช่แล้วก็เลยไม่เป็นไรตั้งแค่นี้
ใส่กอยนี่ไม่เหรอ
มันต้องมีคีมล็อกปากกว้างหรือว่าตัวซี่
ตอนแรกเขาคิดแบบนี้แหละคิด มันก็แปะตัวนี้
บีบ
สร้างจำเป็น
พอคิดไปในตัวนี้พอพอแปะตัวนี้มันก็ยาวมาเลยตัวนี้พอถึงได้มาเนี่ยคันดึงมานี่ไปปุ๊บ
มันจังบ่อ้าเวลาเราเสียบมันจังบ่ดึง
ก็เลยยาวมัน จะตั้งขึ้นมาแบบนี้นะนี่นะกันไง
เทสก่อน
ประมาณนี้นะมั้งเราเดินผ่านเนาะนั่งก็นั่งได้อยู่เนาะ
โอ้ยบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยลมเย็นบื้อๆเลยครับ
เดี๋ยว
ไอ้แผ่นยาวมาเทสดู
ลมช่วยๆ
เอียงอยู่บ่
นี่ได้แล้วมั้ง
ลองสักแผ่นกัน
อย่างแซงแรงทางหนึ่ง
ระดับน้ำมาดูดิ ระดับน้ำมาดู เออนั่นแหละ
ไม่เชื่อไม่เชื่อก่อนเหรอ
เนี่ยเราเริ่มนั่งต้องลอง
ไม่พี่ ลองดูก่อนเขาตรงหรือเปล่า
ต้องลองเบิ่งก่อน บ่ซั่นก็
ระดับน้ำเอียงไม่เอียง
เอียงบ่
โอ้
ไอ้เอียง
โอ้ยได้ได้ได้ไม่เดียว
เอียงอยู่
นิดหน่อยไม่ยังหรอก
ถ้าตรงตรงมาทีดิ
พอได้ขึ้นน้อยหนึ่ง
เอ้ยตรงอยู่
นั่นก็โอ
นิดหน่อยได้ไม่เป็นไร
ตรงเอียง
เคนะสำนั่น
มันอยู่ในซองอยู่
อยู่ในซองอยู่อยู่ในซองอยู่ซองเนาะเป็นหยังดอก
คือว่า
แนมวะ
คือว่าแจ๋วอยู่ได้สำนึงอะไร
แนมเบิ่งก็บ่น่าเกลียดดอกเออนั่นยกขึ้นใส่แล้วตา
ว่าเฮงเลย <laughs> อยู่กับ
เอา
ใส่ซองบ่หรืออันเดียว
สอง
นี่ยายตัด โอ้ยายตัดไปตัดให้แกเลยมนไป ไม่ใช่ยายบอกตัดได้
ดึงทั้งพีออกก่อนดึงทั้งซ้ายออกเสียบไหม
อืม
แข็งแรงนะยายจะทำเองนะมนไปช่วยแกหน่อย
ห่างบ่บ่ห่างปานใดนั่นบ่กันใส่นี่พอดีเหยียบบ่
ไปยกให้แกหน่อยมน
พอดีอยู่มั้งเนาะโลห่างบ่เอาลองดูเทียบดู
พอดีเด็กน้อยล่ะ
คันมันขยับได้ได้ก็มัน
นี่เด้
พอดีนะบ่ห่างเนาะ
ไปยกให้แกหน่อย
บ่ห่างพอดีพอดีเหยียบบ่ห่างเนาะ
เฮ็ดเพื่อเด็กน้อยนำ
พอดีพอดีเลย
พอดีเข้าพอดีบ่ห่างเนาะ
อืม
โอ้กล้วยสุกแล้ว
วิศวกรหน่อยเองเนาะ
เด็กตัวนี้คือยาว
ต้องเจียลบหัวออกได้เด็กแต่มันถ้ามันเงาถ้าเขาอะไรก็ลบออก
ค่าค่ามะละกอกี่บาทยาย
มันสองมิล
มะละกอกี่บาท
ที่จริง ถ้าเท้าเชื่อมสารตัวนั้นมันได้แงนในปุ๊บแล้วเขาก็เคาะเขาก็ยังได้เด้
ยี่สิบ อ่าพอดีเอ่อพอดีร้อยหนึ่งเลยกล้วยด้วย
อืม โอเคได้อยู่บนมา
ได้แล้วเนาะสำนันจะโอ้เป๊ะ
เออ
โอ้ต้องตัดเล็กเล็กออกอีกเลย
ขนาดนี้ก็
คนไหนแบ่งเอา
ง่าย
โอ้เอียงน้อยเดียวเอง
หรือว่าอันนี้มันนั่น
เอียง
ตีไปตีเออแนววัดน้ำ
เขาจะแบ่งเอาเหรอ
น่าเราวัดเอียงว่าจะ
ไว้ได้บาน
หรือว่าเขาไม่แบ่งเอา
วัดจังนี้ก็ไปทางเก่าอยู่แหม่
เขาไม่แบ่งก็แบ่งเขาไม่เป็นไร
โอ้ย
เคยไม่เคยเอาก็จะเอา
เฮียนเอียงเป็นหยัง
เฮียนเอียงเฮียนเอียง
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว นี่แหละ
สิยกทางในขึ้นหรือสิเอาทางในลง
ทั้งทีขึ้นทั้งทั้ง
เดี๋ยวตัดแบ่งเลย
แบ่งมาเลยจะไปกินก็
นี้ขึ้น
น้อยเดียว
แบ่งนี่ไว้กินนี่ก็ได้
ทั้งทีตรง ทั้งทีมันต่ำ
เกียร์ออก
ทั้งวางลง
แบ่งแบ่งอันนี้ก็ได้แบ่ง
เกียร์ออกตี
วางลงปุ๊บทั้งนั้นต่ำทั้ง
ก็เลยให้เขาให้
วัดดังเขาก็แต้มไว้จักก่อนแต้มไว้
นี้ต่ำทั้งนั้นสูง
มันจังบ่ได้เอ่อเกียร์ยาก
เอา สร้างขาวว่าไง
อย่าไปเร่งโดนปานนั่นเกียร์ออก
เสียแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปแย่งกันเลย
เออแย่งโดนแต่มันซ้ำคือไปทางเดียวคือเก่าแล้วเลย
ทั้งนี้ทั้งนี้สูง
เออเกียร์ออกข้าวเดียวเท่าตัวเดียวดิ
เอา
เกียร์แป้ตีแป้ออกคันโอ้ยไปเร่งโดนปานนั้นกัน
ยกขึ้นอีกหน่อยนึง
รับ
นั่น
มันเกี่ยวว่าไหมขาว
เห็นเกียร์จักหน่อยเกียร์หน้าป่ะ
ปักหอดว่าบาทนี่ปักไม่ได้ครับ ปักนี่ได้ครับปัก
นี่เด้ปักเทิงผีก็มี
ไม่น่าไม่น่าจะถึง
เล่น
ไม่น่าจะถึง
บัดเขาที่ว่าโอ้ถามหาสร้างดิ สร้างใดน้อเพชรเฮียนแต่ตาท่องคือยังหัวใดคือเรียงสีน้อปฏิว่า
จังเอียงจังสี
เขาก็ที่ว่าสร้างเด่งกับสร้างสักเด้
เฮ้ยเพิ่งเสียบดิ
เตรียมแล้ว
น้าไม่ใส่รองเท้าเด็กเสื้อเขาที่เด็กเขาไอ้นี่อยู่
หาโมงจะหน่อยวิศวกรมาตรวจเด่น
เด้ง บ่เฮามาสิบอกเอาไว้ตัดมันจังเกียไง มันต้องยกขึ้นมันต้องสองพร้อมกันนั่นล่ะสองข้าง ว่าแต่มันก็เรียงเรียงลงทั้งผุนที่เก่าตัวเด้ง
เส้นมัน
เออ
เส้นมันบ่
พลิกพลิกนาก็ได้ พลิกเขาใน ทำบยเกียออกเออ
จ้าพี่ศักดิ์ ช่างศักดิ์
เอาตัวไม้ใส่ผู้นึงเอาตัวไม้ใส่ให้ผู้นึงไปนั่งเกียร์อันนั้นไว้จะใส่ที่หลัง
ช่างศักดิ์เล่นเรื่องแล้ว ยกขึ้นอีกก็เนาะตอนนี้
เออสูงสูงขึ้นอีกจังหน่อยตัวนี้
เออ
เด้ง
เราจับมันในเขา
ตัวเฮ็ดจังซี่มาเด้ง ตัวเอาเหล็กมึงหั่นไว้ว่างแล้วเอาล่างน้ำมาวัดตั้งไว้
อืม
ให้ผู้นึงบีบหันไว้ มันจังบ่ได้เกี่ยวเข่าเกี่ยวออกหลายเที่ย
เอา
จับไว้ตะซัก
จับ
เออ
เล็กไว้
นี่เอาไปข้างคุณเลย
ข้างพี่ไว้
คนตั้งคนตั้งหลายคนเนาะ
นั่นนะ
เออวันนี้ตั้งไว้
เออจับซอยกัน
เออนั่นน่ะยก
ใจเย็นใจเย็นจับไว้เดี๋ยวมันได้ตี
คือบ่นอนทั้งเปเย็น เออทั้งเปมันโลดเออ
เอามาเบิ่งระดับพี่
วางกลางล่ำเลย
เอาละบอก
ขึ้นนี้ขึ้น ขึ้นทั้งมือ
ไม่มันก็จะขึ้นหลายแท้
วางกลางกลางบ่
เดี๋ยวเบิ้ง
บ้าบ่ลงตัว
วางกลางวางกลางวางกลางมัน
โอ้ยไม่ยก
เออนี่
เอาลงตัวเอาลงตัว
ขึ้นอย่างเดียว
ยกขึ้นได้ทั้งนั้น
อืม
เอาเร่งเร่งคุณเท้ามึงอะเร่งตัวกลางเลย
ตามลงอีกจังหน่อย
ต่ำ
ตามอีกจังหน่อยเด็ก
ต่ำลง
ดำลงดำลง
อ่า
แม่นตามลงจังหน่อย
ช่างกัด
โอ้ยผีจะมาว่างอันนี้ติดผีมันก็ต่ำ
เอาตั้งขึ้นมันหนาเล็กมันเข้าบ่ได้เอาตั้งข้างนอกก็ได้นี่
เออ
ตั้งข้างนอกนี่บ่ต้องเออจับไว้ อย่าให้มันชน
ช่างกับพากันช่างงมๆเท้าๆพี่น้องเออ
ตัวเชื่อมเสียบวะนี่ตัวเชื่อมลุงเสียบตัวเชื่อมไปเลยลุง
อ๋อเปลี่ยน
นี่ถอดต้นนี่ถอดต้นนี่ลุง
เกียร์ไง
ตรงเนี้ยอย่ายกขึ้นนี่ปล่อยเลยปล่อยเลยเออ
ปล่อยรถปล่อยรถว่างไว้ปล่อย
ปล่อยเลยบ่ต้องไปฝืนมัน
ปล่อยเลยเดี๋ยวเก่งเก่งที่
บ่ต้องไปฝืนมัน
ปล่อยปล่อยแล้วกด
ไล่มานี่
เร่งลงอีกจังหน่อย
ไว้ซื่อๆ
เปแล้วเปแล้ว
ว่าขึ้นขึ้น
เปแล้วแต้ม
เออสวยละขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้นนี่ก่อนหน่อยเดียว พอพ่อวันนี้ได้แล้วนะ
โอเค
โอ้หนีบหนีบไปจังน้อยแล้ว
งามเลย
<laughs> จะดุดแล้ว
มันบ่มีมือจับตี
ไปแล้ว
เออเอา เขียนไว้ข้างล่างก็ได้ครับทำเพลงได้
ขึ้น พอพอพอ
คืน
โอ้
โอ้ย
ทำนี่แหละ
ซ้ำนี่แล้วก็อย่าเล่งซื้อที่จับเล็กไว้น้ำที่มันหนักดิท่านขาว
โอเคละ
ใส่เสื่อมคอย
ใครจะกินเมียงกินเขายังมีเด้อ ของกินเขายังตำหุงยัง
ตัวก็หาหม่องมันยากเนาะเด้งหม่องตาตัวตัวก็บ่เสื่อมนี่
มันมันแคบนะ
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย
เปิดระบบนะ มีไฟเปิดได้ไง
ไปเออบ่จวดจาดเนาะ
เราเปิดไปได้ที่เราปิดให้ปิดก็มี
เอา สิสำเร็จหรือบ่สำเร็จก็อยู่กับสร้างเด้งเด้อพี่น้อง
มันดับ มันแบบมันเบิดลุงเนาะหามันพักคนแหละ
เอาเด้งมังกรบัดนี้มันอยู่ยังอยู่เราก็เด้งมังกรตรงแล้วบ่
ได้อยู่แล้ว
เอาทั้งเปลงล่องเบิ่งกันนะ
เอาทางเป๋เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางเป๋ลงก่อนวัน
<laughs> ทั้งเปลงเบิ่งก็เอาด่างวัดน้ำใส่อีกเบิ่งทีนึง
ตัวนี้สดชื่นที่สุดแล้ว
เป็นไหน
ได้แล้วแหละ
ได้
เอาเลย
เอาละ
โอเคนั่นแหละสวยละ
เอา เอาออก
เอา
ต่าง
อย่าไปกดหลายมันสิหลุด
ออกเสียมบ่า
เขาไม่มามองบันไดหรอก
สี่หลุด
ขันน็อตไปก็เห็นไม่เห็นแล้ว
แต้มไปแต้มไปจังได้เชื่อมบ่ได้บ่เด้ง
เดี๋ยวแต้มให้มันอยู่จักหน่อยกัน
เออ
ยังหน้ากาก
เดี๋ยวมันสิหลุด
แต้มไปแต้มไปจังได้เชื่อม ให้มันจบทีเดียวนะ ว่ามันสิงามหรือบ่งามนะ
แต่คันบันไดนะจะได้เกียร์อยู่ ยาว
เคลียร์หัวออกหน่อยเดียวก็ได้กดเขากด
เอาเสียงขึ้นมาได้ บวกกันเลย
เดี๋ยวจะเฝ้า จะเฝ้าเปิด
หาได้ป่ะเอานี่ตีนี่จะ
ติดลิขสิทธิ์
อย่าพาเปิดที่ลิขสิทธิ์
ห้าสิบว่ะ
ติดลิขสิทธิ์เมื่อ เมื่อไปถ่ายงานศพยายแต่กับติดลิขสิทธิ์ได้ลบถิ่มโอ้ยติดเพลงกันไหมไทย
ปิดเพลงไม่ใช่ได้แล้วมั้ง
เสียงเพลงนี่บ่ได้เด้อบ่ดิ
บ่ได้บ่ได้พวกพวกเขามีค่ายมีลิขสิทธิ์มีอันสัญญานี่เปิดต้องเขาบ่ได้เลย เพลงแทรกบ่ได้เลยตัว เพลงเขานี่คือเป็นลิขสิทธิ์ขึ้นทันทีเลยมันสิบอกเลย
เอาเถอะซัก
เนี่ย
ขั้นต่อไป
บ้านกับผมมีผมมีบ้านเลี้ยง
ใส่สำเร็จแล้วพี่น้อง
ไปเสียนี่ซื้อแน่นอน
บันไดขึ้นบ้าน
มันจะละร้อยสองร้อยของมึงไม่เอาขายแพงนะผมเห็นพวกกันพวกกัน
เอามาเบิ่งครับ
ก็ต้องถอดมัน
พวกมันจองมันไปซื้อมันซื้อมาแต่พันตัวละร้อย
ถือ
เห็นบ่นั้นที่ที่เจอตอนนั้นเจอคนนั้นนั้นเขาไปต่อถือไม้ต่อตอนนั้น
อืม
ขายมาแพงคนผม
เขาว่าเราว่าเราซื้อมาตัวละพันหนึ่งสามต่อ
เอาเอามาใส่ตรงนี้
เล่าเยอะอยู่
คืออะไรเอามาใส่ตรงนี้
อืม
ก็นี่มีสันเอา
ตัวละพันอย่างดี
เอาตัวสันนี่
ใจดี
บ่แน่น
งานมันเกษตรไปมัน รักพ่อเรียนรักเลย
เรียนแน่น
หูฟังเสริมได้ดีเบิด
ขึ้นขึ้นไว
นี่
นกขึ้นไวเหมือนกัน
โบราณโบราณ
เลยเดิน
อืม
ชนเผ่า
เออ
แต่ตอนนอกเขาจะเรียน คนหาข้าวสาลีกัน
แม่ มาถึงว่าจิตใจมันดี มันไม่เห็นปลาเขา
สวยงามทีเดียว
มันไม่เห็นไหหน้าจะ
อืม
มองเลยลุงมันกินเขาอยู่ใส่
เดี๋ยวก่อนเขาสายเชื่อมก่อน
ให้มัน ให้มันออกมาเท่าตัวนี้ดิ
อืม
ตายเลยไม่ต้องตามเนี่ย
มันหลวมอันเนี้ย
แล้วมัน นกสวนแล้ว
มันหลวม
เออ
อืมมันหลวม
ปล่อยมาหลายแล้ว
เก่งเก่งตัวเก้าอ่ะ
เลี้ยงจะไปจะแม่ปล่อยหิมหลายตัวแล้ว
เอาเอาที่เราเป็น
รวมมาเป็นอย่างน้อยเข้ากับแบ่งแบ่งทอๆกันเท่ากับเชื่อมมือเขาล่ะ เพราะว่ามันไม่ปิดอีกที่หนึ่งอยู่
ไม่เมื่อกี้คอตัวนี้เข้าไปนี่เป็นแค่ตรงนี้เปล่าผมเลยแบะออก
อะไรพี่
ก็ถ้าก็เอาตัวที่ยาวออกก่อนดิ
ก็ก็ก็ตัวฟิตมาเอาตัวฟิตมาใส่ตัวหลวมเลยมั้ง เอาตัวฟิตมาใส่ตัวหลวมเอาตัวหลวมไปหาตัวหน้า
ถ้างั้น เออ โอ้ช่าง
เปียะพอดี
ช่างผีมีแต่มีแต่ช่างฝีมือทั้งนั้น
โอ้หลวมเลย
<laughs> แสดงว่าเหล็กไม่เท่ากัน
ได้อยู่
นี่เป็นคนตัดอีกคนวัดไม่รู้คนวัดอยู่นู่น
ตา ตาตา จะพาเปิด
โอ้ฉันหลบโค้งก็
ยังเหลืออยู่มั้ย
อะไรวะ
เออเอาไปที่ใต้ ไม่ถ้าลุงไปน้ำก็ดีเนาะ อืมเอามอไซค์ไปจอดบ้านเราถ้าเราไปน้ำนะ เรารอกัน
ได้ระบระดับ
รถใหญ่เราไปเนาะ
เขาไปกับรถเราไปรถนั่นนะว่า
เดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนแล้วพี่หนุ่ม เดี๋ยวเชื่อมตัวแรกเราค่อยไปนั่น
ตอนนั้นเอารถปืนไปคือชวนเราไปอ่ะ
ไม่ตรงนี้เหรอ
อันนี้ถ้ารถเราเองไปคือว่าเราไป
มันไม่นั่นนะ
เราไม่เชื่อให้ต่อกันเหรอ
ก็มาเลย
ต่อต่อ
พวกนี้เนาะกันอย่ามันเป็นยังมาชวนเราไปมันยังมีปัญหาลูกหลานเขา
เออมัน
เราจะไปเองรถเราไปนะไปรถเรามามา
ปีปี
นี่นี่นี่เอาหนานี้ลง
อืม เลยนี่นี่ลองดูพี่มุม
เอาหนานี้ลง เออ
ขวมลง
หนาเดียวเอาหนาเอาหนา
ขวมลง
เอาคือกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่าปูทับอีก
มันก็โหนก
ไม่โนกอะ
มี
ตลับเมตรไปเหรอ
คำนวณมาแล้วพอดีเป๊ะ
หน้ากากแน่ตะซัก
โอ้
เออยิ่งใส่กันนะ
ตะซักเอาหน้ากากนะ
ไม่แล้ว
หน้ากากอยู่
บ่เหยียบไป โอ้เฮ็ดแล้วก็งามเว้ยบัด ที่จริงว่าหาเอาไม้ปิดก็ได้ตา
อืม
งามแล้วแหม
มันเหมือนมีตรงเนี้ยมันเล็ก ทำบุปิดไม้ยังมันลื่นเลย
เออว่ะ
อืมไม่ อืมเขาทายนะมันผันไม้มันได้ไม้ธรรมดา
ยิ่งสกูเยใส่เลย
เออให้กูใส่ ให้กูฟังกันแล้วเอาเปลี่ยนไม้ออกนี่มันตัวไม้ใส่
เถียงนาน้อยคอยรัก แต่ท้องยายสี
เอาตรงนี้ทำไมสั้นจังเลย
ไม่สั้น
ตัวกันเอาขึ้นไปเทิงเลย
อืม
อ่า เป็นอันว่าสำเร็จมื้อนี้
เพิ่มไม่ได้
บันไดเรียบร้อย เหลือแต่แอ้มบัดนี้
ไอ
ยาวขึ้น
ตัวยาว
เดี๋ยวเรา
ตัวสั้นเอาไว้ข้างในก็ได้นะพี่มนต์
มัน
ตัวไหนสั้นเลย
ตัวตัวยาว
มองไปเลย
ตัวยาวข้างนอกมันจะได้ไม่
ข้างนอก
ก็ได้ปิดปิดใหม่ก็ดีละ
นั่นพี่
มันกันได้ข้างนอกแน่น
ตัวยาวออกนอก เพราะว่ามันไม่
เพราะมันอยู่มัน
ไม่ลดเลย
มันบดันเนาะมัน
เดี๋ยวค่อยตัดออกเพื่อนเอาเทียเทียเทียนออกดีกว่าตัวนี้เทียนออกปะ
ลอย
ช่วงแดดร้อนเนี่ยเนี่ยเอาเอาตัวยาวไว้ข้างนอก
ไม่ใช่มันมันเท่ากัน
เอาตัวยาวไว้ข้างนอกตัวนี้
แต่นี่มัน <laughs> มา
นี้ไว้ข้างนอกก็ได้ ตัวนี้ไว้ใน
วัดวัดนี่แล้ว
เราต้องตัดตัวนี้
มันก็เท่ากันหมด
ต้องเทียนออกตัวนี้
เถียงนาน้อยโอ้ยคืองามแต่ว่าประเทศได้แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแต่อยู่เด้
จวด
เฮ็ดได้แล้วก็มาจวดกันเนาะ ไปมาจวดก็จวด
เฮ็ดโต๊ะใหม่วะเนี่ยเอาใหม่น้ำไปยังแอบมาก
ทำมัน
มอง
ตอกแค่
ทันเลย ทำมันทันมาในงานเนาะ
สถานที่พักผ่อน
ทำมันทำมาในงานผักอันยุดสองมือเรื่องสบายเลย
ออกนิดหนึ่งว่ามัน
ทำในงานเรื่องมาเชื่อ
สำหรับที่พักผ่อนแรงงานของเรา
บ่มีเห็นบ่
ครับผม
บ้านสามัคคี
จักแล้วว่าบ่ได้
บ้านน้อยน่าอยู่
ของแตก
เชื่อมข้างใต้ก่อนเนาะ
เอ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
เจ้าตายผู้เดียวเลย
เอาไว้คลิปหน้ามื้อไรเพิ่นแอมมีมาทะถ่ายไว้พี่น้องเบิ่งใหม่
เขาเดิน
อืม
ออกกำลังกายแล้วนี่
สีแอมภายใน
เรื่องทางข้างนอกไป
ถ้าเชื่อมเลย
บ่โดนหรอกครับ
ใส่แผ่นบสนิท
สำเร็จมื้อใดก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้ออ่ะฝากไว้ก่อนครับ คลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ ช่างเดช ชาแนลครับ สวัสดีครับ